ลำนี้เรือผมอีกแล้วครับ ไม่ต้องแปลกใจผมมีเรือหลายลำครับ เพราะว่า เรือแต่ละลำแต่ละแบบเนี่ย มันมีนิสัยที่ไม่เหมือนกัน ต้องใช้คำว่าอย่างนั้นนะครับ เรือลำนี้นะครับ เป็น เรือ Wilderness System Tsunami 140 ซึ่งเป็นเรือ Touring หรือเรือเดินทางไกลนะครับ ทรงแหลมยาวนะครับ พายในน้ำนิ่งได้ดีทำความเร็วได้ดีพายสบายมาก นะครับตัวเรือค่อนข้างแคบ มีที่เก็บสัมภาระหน้าหลังเยอะสำหรับการเดินทางนะครับ2 วัน 3 วัน มันดีมากในน้ำนิ่งอย่างที่เรามาเที่ยวกันวันนี้นะครับ เรามาเขื่อนขุนด่านกัน พายชมวิวสวยๆเงียบๆน้ำนิ่งๆ นะครับชมนกชมไม้ตกปลากันไปเรื่อย จุดเด่นของ Tsunami 140 มีหลายอย่างมากครับ อย่างหนึ่งก็คือที่นั่งที่ทำมาอย่างดีมากสำหรับการพายเวลาหลายๆชั่วโมงนะครับ จะนั่งสบายสามารถจะปรับให้เข้ากับ สรีระของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวรับ หน้าขานะครับ ตัว support ด้านบนที่ทำให้เราสามารถจะควบคุมเรือได้การที่วางเท้านะครับ พนักพิง พวกนี้ปรับได้หมดเพื่อให้เรานั่งสบายที่สุดในเรือที่เราจะพายเป็นเวลาหลายๆชั่วโมง จุดเด่นอีกอย่างนึงก็คือ หางเสือครับ หางเสือเนี่ยช่วยให้เรา ควบคุมทิศทางของเรือได้โดยที่ไม่เสียความเร็วนะครับ เพราะปกติแล้วถ้า เรือเราไม่มีหางเสือเราก็จะต้องพายข้างใดข้างหนึ่งเพื่อจะเลี้ยว หรือว่าถ้าจะเลี้ยวต้องการเลี้ยวเร็วๆเราก็ต้องใช้พาย งัดน้ำข้างใดข้างหนึ่งซึ่งจะเสียความเร็วไป Tsunami นี่ไม่ต้องเลยครับ เราสามารถจะจ้วงพายในจังหวะปกติของเรา แล้วก็ควบคุมหางเสือ ด้วยเท้านะครับทำให้เรือเนี่ย เลี้ยวเร็ว แล้วก็เลี้ยวอย่างได้สบายมาก โดยที่ไม่เสียความเร็วเลย เป็นเรือทัวริงที่น่าสนใจมากเลยครับแบบนี้ แต่มันไม่ใช่เรือสำหรับล่องแก่งในแม่น้ำนะครับ เพราะว่า ด้วยความยาวของมันนะครับ ถึงแม้จะมีหางเสือช่วยเลี้ยว มันก็เป็นเรือที่ไม่ได้เลี้ยวได้คล่องตัวนักนะครับ หางเสือเนี่ยช่วยให้เราเลี้ยวในน้ำนิ่งได้ดีเท่านั้นเอง เป็นเรือที่พายสนุกมากสำหรับคนที่อยากหาเรือพายน้ำนิ่ง ชมวิวไปเรื่อยๆพายระยะไกลไปแคมป์นะครับ2 วัน 3 วันในน้ำเขื่อนหรือทะเลสาบต่างๆ เป็นเรือที่ดีมากอีกลำหนึ่งครับ รับรองว่าพังโก้เหลืองของเพื่อนผมตามผมไม่ทันแน่นอน